ต้นแบบการแก้ปัญหาสังคมผู้สูงอายุโดยเน้นบ้านและชุมชนเป็นหลัก จริงๆแล้วเป็นเรื่องใกล้ตัว เมื่อเราได้พบกับการรวมตัวกันของคนในชุมชน จนก่อเกิดกองทุนสวัสดิการชุมชนตำบล นี่คือความพยายามในการจัดระบบสวัสดิการด้วยตัวเอง มีเป้าหมายหลักเพื่อสร้างการออม เป็นกองบุญที่ทุกคนในชุมชนร่วมกันสร้าง และหยิบยื่นความช่วยเหลือให้สมาชิก รวมถึงผู้ด้อยโอกาสในสังคม
ปีเพราะชุมชนเองก็ลุกขึ้นมาทำเรื่องอันหนึ่งก็คือเรื่องกองบุญสวัสดิการชุมชนตำบล นะโดยตีนะตั้งกติกาไว้ว่าเวลาใครเจ็บไข้ได้ป่วยเนี่ยนะก็นะมีการที่จะช่วยเหลือเกื้อกูลกันแห่งส่วนหนึ่งและขณะเดียวกันปุ๊บนะเวลามีปัญหาอย่างคนเฒ่าขาดคนดูแลกันอย่างกันเนี่ยชุมชนก็จะออกแบบในการที่จะเข้าไปช่วยดูแลกัน หรืออาจจะมีการไปจ้างคนไปช่วยดูแลให้อย่างประมาณนี้ปีโดยตีนะฮะถ้าถ้าผู้สูงวัยคนนั้นอ่ะบ่มีใครช่วยเหลือเกื้อกูลนี่คือระบบในชุมชน
เราก็เลยได้ประยุกต์ให้มีสมาชิกที่อยู่ในกองทุนแล้วเนี่ยสมทบเงินมาที่กองทุนวันละบาทนะครับ กองทุนณตรงนั้นก็เริ่มเป็นเป็น มีงบประมาณเกิดขึ้นนะครับ ตอนนี้พอเราได้งบประมาณตรงนั้นเสร็จแล้วเราก็มาขยายในเรื่องของความเดือดร้อน เดือดร้อนในสิ่งจำเป็นเราเดือดร้อนอะไรมากที่สุดนะครับ ก็
กองทุนสวัสดิการชุมชนเกิดจากการออมของสมาชิกวันละหนึ่งบาท หรือที่เรียกกันว่ากองบุญสัจจะวันละบาท เป็นสวัสดิการพื้นฐานที่ครอบคลุมตั้งแต่เกิด แก่ เจ็บ และเสียชีวิต ซึ่งในส่วนของกองทุนผู้สูงอายุ จะมีเบี้ยยังชีพที่เกิดจากการออมของสมาชิก มาไว้เป็นบำนาญให้กับผู้สูงอายุในชุมชน ที่มีอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป ไม่เว้นแม้แต่ผู้สูงอายุที่ถูกทอดทิ้ง
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จะเอาไปทำในเรื่องของสวัสดิการเกิดแก่เจ็บตายแล้วก็อื่นๆที่กองทุนตั้งขึ้น นะครับ อีก สิบเปอร์เซ็นต์ ในด้านบริหารจัดการ ส่วน สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือแบ่งเป็นสองส่วน ส่วนหนึ่งเอาไปช่วยเหลือผู้ยากไร้ผู้พิการ ที่ที่ไม่มีเงินที่จะมาเป็นสมาชิกนะครับ ตรงนี้เราเชิญชวนหลายราย นะครับ ให้เข้ามาเป็นสมาชิก พอเป็นสมาชิกแล้วระยะหลังหกเดือนเขาก็จะได้สิทธิ์เขาก็จะเป็นการต่อจังหวะก้าวให้กับเขา
พี่ก็ได้ค่านอนโรงพยาบาลค่ะคืนละสองร้อยบาทแล้วก็มีสวัสดิการอีกหลายๆอย่างนะคะเช่นฌาปนกิจหรือเช่นเสียชีวิตนะคะที่สมาชิกเราเสียชีวิตไปค่ะแล้วก็บุตรค่ะ ค่ะมีการกู้ยืมสำหรับทุนการศึกษาด้วยค่ะค่ะ
สวัสดิการชุมชนตำบลไม่ได้สร้างแค่เงิน แต่ยังเชื่อมโยงคนในชุมชนทุกเพศทุกวัยเข้าด้วยกัน อย่างกองทุนในตำบลบางบ่อนี้ ทุกๆวันหยุดสมาชิกจะมารวมตัวกันเพื่อฝึกอาชีพ เสริมสร้างรายได้ด้วยกัน ค่ะนอกจากการคัดแยกขยะแล้วก็การทำถ่านแล้วอ่ะยังมีกิจกรรมอะไรที่เป็นกิจกรรมร่วมกันของสมาชิกในกองทุนนี้บ้างอะ
ครับเอ่อก็ยังมีในเรื่องของเอ่อทำ ทำเอ่อน้ำยาล้างจานนะครับทำน้ำยาล้างจานแล้วก็ทำในเรื่องของน้ำยาซักผ้า นะครับเราก็ยังมีกลุ่มอาชีพ ที่ที่ร่วมกัน ชาวบ้านก็จะมารวมกันแล้วก็นั่งทำตรงนี้นะครับ
เวลานี้สมาชิกในกองทุนนะคะต่างก็ขมักเขม้นเทส่วนผสมของน้ำยาล้างจานแล้วก็น้ำยาปรับผ้านุ่มซึ่งเป็นกิจกรรมหนึ่งในกองทุนที่จะนำรายได้นะคะมาใช้หมุนเวียนเพื่อประโยชน์ของคนในชุมชนต่อไปค่ะ
เนี่ย ถ้าเราตกงานเราสามารถมีงานทำได้ในตรงนี้ในชุมชนเนี่ย เราสามารถมีอาชีพ มีที่ทำมาหากินของเราเอง
สังคมที่นี่นอกจากผู้สูงอายุจะมีรายได้จากการฝึกอาชีพยังกลับมามีบทบาทในการถ่ายทอดวัฒนธรรมอันดีงามให้กับคนรุ่นหลังและดูแลเสมือนเป็นลูกหลานแท้ๆของผู้สูงอายุทุกคน
ที่ได้เนี่ยชุมชนดูแลมีกระบวนการมีเวทีนะอย่างเช่นมีเวทีสภาองค์กรชุมชนมีเวทีกมคณะกรรมการหมู่บ้าน มีกลุ่มทุกกลุ่มมาปรึกษาหารือกันเขาก็จะฮู้เลยว่านะผู้สูงอายุคนไหนมีปัญหาแบบมีปัญหานะและถ้าเกิดว่ามีปัญหาปุ๊บชุมชนต้องลุกขึ้นมาช่วยกันพอและในชุมชนเองต้องลุกหาวิธีมีกองกลางเป็นห้องกองกลางหน้ามูหรือเวทีหน้ามูที่จะให้ญาติจะได้ที่จะฮื้อนะเกิดกระบวนการที่จะหันผู้คนว่านะใครนะที่จะนะต้องเป็นเป็นเป็นทุนที่จะเข้ามาเสริมและเติมเต็มให้กำลังใจ
เชื่อว่า ถ้าใช้กองทุนตรงนี้เป็นตัวเคลื่อนให้กับผู้สูงอายุนะครับผมผมเชื่อโดยโดยแน่แท้ว่าผู้สูงอายุจะมีประสิทธิภาพขึ้นแล้วก็เป็นการถ่ายภูมิปัญญาจากผู้สูงอายุสู่ลูกหลานนะครับ
เป้าหมายหลักของกองทุนสวัสดิการชุมชนคือสร้างความเข้มแข็งด้วยทุนภายในชุมชนที่เปิดกว้างให้ทุกคนมีส่วนร่วม เมื่อทุกคนต่างก็เสียสละและเอื้ออาทรทำให้การจัดตั้งเติบโตถึง ห้าพันสามร้อย ตำบลทั่วประเทศ นี่อาจเป็นหนึ่งในทางออกที่ดีที่สุดของเราในเวลานี้ แต่โจทย์ก็คือจากต้นแบบที่มีอยู่นี้เราจะเดินต่อกันอย่างไร เพื่อให้การสร้างหลักประกันสำหรับทุกชีวิตไม่ได้เป็นแค่ความฝันอีกต่อไป เลียบแซมกระโทกถ่ายภาพสุธิดาปล้องพุดซาเนชั่นทีวีรายงาน